กับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้กับผมมาพอกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันอาทิตย์ที่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับซึ่งคลิปนี้ทั้งช่องของเฮานะครับก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆสองเรื่องที่จะมาแจ้งให้พ่อพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่มีบัตรคนจนรวมไปถึงคนทั่วไปนะครับเพื่อให้ได้รับทราบนะครับในความคืบหน้าสำหรับมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลซึ่งเรื่องแรกนะครับก็จะมาแจ้งสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่ผ่านมานะครับบ่ผ่านเกณฑ์และรวมไปถึงผู้ที่บ่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อรับเงินเยียวยาโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับที่ล่าสุดนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับได้ปรับหลักเกณฑ์ใหม่เพื่อให้ประชาชนนะครับมีสิทธิ์รับเงินในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามจำนวน สามพัน บาทนะครับและเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นความคืบหน้านะครับจากทางรัฐบาลที่จะมีการเยียวยาเพิ่มนะครับให้คนละ หกพัน บาทในวงเงินของพรกเงินกู้ห้าแสนล้านบาทนะครับที่ทางสภานะครับได้มีการอนุมัติออกมาแล้วนะครับและก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับทางช่องของเฮานะครับก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆนะครับพ่อพี่น้องก็จะได้รับทราบข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลนะครับเว้าหลายใหญ่ห้างครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพ่อพี่น้องครับที่ล่าสุดนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่นะครับสำหรับพ่อพี่น้องนะครับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่ผ่านมาบ่ผ่านนะครับและรวมไปถึงผู้ที่บ่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับก็จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับเพื่อรับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องนะครับจากทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับได้มีการโพสต์แจ้งล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
ซึ่งภาครัฐครับออกมาตรการตรงนี้ก็ถือว่าเอ่อเป็นการต่อยอดนะ
ครับ
จากการช่วยเหลือเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเป็นลำดับแหละเป็น
อืม
step เป็น step ไป
ครับ
นะครับเสริมหนุนไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มสภาพคล่องหรือว่าให้เศรษฐกิจนั้นหมุนเวียนได้มากขึ้น
ครับ แล้วเดี๋ยวล่าสุดเนี่ย
อืม
ทางพรกเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ก็ผ่านสภาแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งใน ห้าแสนล้านบาทนี้เนี่ย ก็จะมีทั้งในส่วนของการ เอ่อ จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติมนะครับ
ครับ
การเยียวยาประชาชน และมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆ เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่ง
อืม
นี่ก็รอดูก็คือหลายๆอย่างเนี่ยควบคู่กันไป
ใช่
ในการช่วยเหลือนะครับ
หลายคนหลายคนมีแอบลุ้นนะเพราะว่าทางคณะกรรมการเศรษฐกิจก็บอกจะให้คนละครึ่งเนี่ยเพิ่มอีกเท่านึง
อ่า คือภาคเอกชนเขาเสนอนะ
<laughs> ใช่เอกชนเสนอ
จากสามพัน นะบอกให้ หกพันไปเลย
หกพันไปเลย
อ่าไอเราก็เชียร์เต็มที่นะ
เออยังยังไงยังไงเดี๋ยวดูกัน
เพราะว่าคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนก็คือ สิบสี่มิยอนี้เป็นต้นไปสามสิบเอ็ดล้านคน
คือเรื่อง ยืนยันตัวตนใช่ไหม
อ่ามันจะมีสองกลุ่ม
เออ อืม
กลุ่มหนึ่งคือคนละครึ่งเดิมเหมือนเราเนี่ยเคยใช้สิทธิ์เนี่ยก็เข้าไปที่แอปเป๋าตัง
อ่ะฮะ แล้วก็ไปยืนยันซะ
อ่าแล้วจะมีปุ่มรับรับเงินต่อ
อืม
แล้วก็คนที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งมาก่อน อันเนี้ยก็ไป ลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม
กี่คน สิบ
คนเดิมเนี่ยสิบห้าล้านคน
สิบห้าอ่า
คนใหม่อีกสิบหกล้านคน
อีกสิบหกนี่แหละนะฮะ
รวมเป็นสามสิบเอ็ดล้านคน
เตรียมเลย
นี่และจริงๆมีอีกช่องทางหนึ่งนะสมมุติคนที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งมาก่อนแต่ว่าเคยเข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐบาลแล้วก็มีการลงทะเบียนแอปเป๋าตังเนี่ยท่านไปลงทะเบียนทางแอปเป๋าตังก็ได้
อือฮะ อ๋อ โอ้ง่ายเลย
อ่าบางคนบอกไปเว็บไซต์คนเยอะไงไปทางเป๋าตังก็ได้อีกทางหนึ่ง
เออเออ อืมอืม อ้าวนะครับ
ครับ
เราบอกแล้วนะ
อ่าเราบอกแล้วนะสิบสี่มิยอ
<laughs> ครับ
หกโมงเช้าเป็นต้นไปเริ่มลงทะเบียนรวมถึงร้านค้าด้วยนะ
ครับ ใช่
ร้านค้าเนี่ยที่เคยเข้าร่วมโครงการของภาครัฐเนี่ยท่านก็ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมคนละครึ่งเฟสสามเช่นเดียวกัน
อืม
ถ้าเป็นร้านค้าที่ร่วมโครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยที่มีแอปถุงเงินเนี่ย
ครับ
ก็ไปลงทะเบียนในแอปถุงเงินแต่ถ้าเป็นร้านค้าที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐเนี่ยก็ไปสมัครที่คนละครึ่ง ดอท คอม
อ่า
หรือไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย
ใช่
นะครับ
นะครับ